เจื่อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนต์รักแม่กลองล่องลอยพริ้วหวานสั่นมา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนต์รักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน ไม่ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่เอื้ออารี เรียกร้องให้ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออง ก่อนลาจากสาวแม่กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแหลม เจื่อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลอง ล่องลอยเมื่อคืนข้างแรมกรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแก้ม มนรักแม่กลองแทรกแซมคิดถึงพวงแก้มนวลสาว แม่ กลอง
ถ้าพี่ยังโทษ ว่ามันเป็นเพราะฉันที่ทำให้ชีวิตพี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวพอฉันยอมแต่งงาน พ่อแม่ฉันต้องเรียกสินสอดจากเสียนั้นมาโขแน่ แล้วฉันจะขโมยเงินมาให้พี่10 หมื่น ให้พี่เอาไปใช้หนี้ แล้วหลังจากนี้พวกเราสองคนจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
ดอกแก้ว ดอกแก้ว เหมาะสมกันจังเลยเนาะ
ใช่จ้ะพี่
เสี่ยครับเอาอย่างที่เราตกลงกันเลยนะครับงานแต่งอาทิตย์หน้าเอาเลิกที่เสี่ยสะดวกเลย
เสียก็ว่าดีเหมือนกันจ้ะ
ดีครับ
<laughs>
ถ้างั้นเราถือโอกาสลาไปเลยนะครับ
ลาแล้วจ้ะ
ลาแล้วครับ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ ไม่ต้องไหว้เสียก็ได้เสียโอเค
ดอกแก้ว ดอกแก้ว ดอกแก้ว
ไม่รู้ว่าคนที่โดนพรากใจ ยังมีสิทธิ์ใช้ คำว่าคิดถึงหรือ เปล่า ครั้งหนึ่งที่อัมพวาเธอให้เกียรติมาใช้คำว่าเรา ก่อนทิ้งคำว่ารักเก่า ให้คนแม่กลองกอดไว้
แล้วพี่ก็ปล่อยพี่ดอกแก้วทำแบบนั้นเนี่ยนะ ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้พี่ทุยทำไมพี่ใจร้ายแบบนี้ทำไมพี่ปล่อยพี่ดอกแก้วทำแบบนั้นนะพี่ทุยพี่ใจร้ายอะ
ชบา ชบาใจเย็นใจเย็นก่อน ฟังพี่ก่อนพี่พยายามห้ามแล้วแต่พี่ห้ามไม่ทันจริงๆ
ไม่หรอก ถ้าพี่คิดจะห้ามจริงๆพี่คงไม่ปล่อยให้พี่ดอกแก้วทำแบบนั้นหรอก
แต่พี่
เอาละสุ เถียงกันไปกับบ่มีประโยชน์ดอก ดอกแก้วก็ตัดสินใจแล้วผู้ใหญ่เขาก็ตกลงกันแล้ว นี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดซอยมึงปลดหนี้ก็ได้
พี่เอี้ยงเห็นแก่ตัว ชีวิตพี่ดอกแก้วทั้งชีวิตต้องไปแต่งงานกับคนที่เขาไม่ได้รักพี่รู้ไหมมันทรมานมากแค่ไหนอะ
ถ้าดอกแก้วบ่เลี้ยงสั้น ทั้งบ้านทั้งที่ดินของแม่บัว อาจจะถูกยึดก็ได้ได้ไอ้ว่า
ฉันผิดหวังในตัวพวกพี่สองคนจริงๆฉันคนหนึ่งแหละที่จะไม่ยอมต่อให้จะต้องพายเรือขายขนมตาลจนตายคาคลอง ฉันก็จะหาเงินมาช่วยปลดหนี้ให้ได้
เอา
ชบา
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 บ่กินบ่ได้เขาเนี่ย
ไม่โกงไม่กินมันแล้ว
เอาใจยากเนาะน้องมึงเนี่ย
ถ้าพี่ยังโทษ ว่ามันเป็นเพราะฉันที่ทำให้ชีวิตพี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวพอฉันยอมแต่งงาน ฉันจะขโมยเงินมาให้พี่10 หมื่น ให้พี่เอาไปใช้หนี้ แล้วหลังจากนี้พวกเราสองคนจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
แหวนของพ่อ
ใช่จ้ะแม่ คือเชือกที่ห้อยไว้มันเก่ามากแล้วอ่ะ ฉันว่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่ แต่มันดันมาขาดซะก่อน
ไม่ต้องห่วงนะสบาย มือคู่นี้ของพี่จะคอยดูแลสบายกับลูกให้มีความสุข จนทุกคนต้องอิจฉา
ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี